คนจนมีแต่จนลงจนลง
เป็นกรรมกร ลางมื้อก็ได้งานลางมื้อก็บ่ได้เงี้ยก็ต้องมายืนอยู่
เป็นหนี้เยอะมาก ซึ่งมันรัดจนให้เราดิ้นไม่ได้
เขาถึงบอกว่าช่องว่างของคนรวยกับคนจนมันเยอะ
คิดว่าการศึกษาเนี่ยจะช่วยให้น้องหลุดพ้น
ถ้าไม่มีพื้นที่ตรงนี้บางคนอาจจะไม่ได้เรียนเลย
เราต้องเรียนสูงๆไม่ต้องให้แม่เป็นกรรมกร
เมืองที่ยิ่งใหญ่ ฉันอาจไม่ใช่คนสำคัญ แค่ใช้แรงแบกความฝัน
ยากไหมคะเอาแค่จะจบม หก
ยากอยู่แต่ว่าอยากให้ลูกเรียนนะจ๊ะ
เป็นคนเล็กๆ
อยากอีหลีค่ะเพราะว่าฐานะทางบ้าน
ของความ
เหนื่อย
จะมีไหมสักวันที่ฝันของเราเท่ากัน